ครับผมอันนี้เป็นกล้าพันธุ์ไผ่ซางหม่นแท้เนาะ นี่ครับผมอันนี้เพาะไว้นานแล้วครับอยู่หลายเดือนแล้วครับ กล้าไผ่ซางหม่นนี้เราจะทำการเพาะที่ดีที่สุดนะเราต้องตัดลงจากไอ้กิ่งเพาะลงมาเราควรจะเอามาพักไว้ประมาณสัก4 เดือนถึง5 เดือนอย่างเงี้ยครับผม เราถึงจะนำไปปลูกมันจะออกรากได้ดีมากครับผมนี่นะ กล้าพันธุ์ไผ่ซางหม่นทั้งหมดเลยนะครับนี่ ที่คนไหนที่ว่าอยากจะนำไปปลูก ที่สวนเนาะหรือว่าจะเอาไปจำหน่ายจ่ายต่อก็ได้สำหรับคนที่ชื่นชอบในการที่ว่าทำรักไผ่เนาะกล้าพันธุ์ไผ่ซางหม่นนี่นะครับถ้าเราเพาะไว้นานๆ4 เดือน5 เดือนอย่างเงี้ยใบเขาจะออกพร้อมมาอย่างเงี้ยครับผมเนี่ย ใบจะแตกรากสวยงามนะครับรากออกกิ่งออก อย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเพาะไว้แบบประมาณสักเดือน2 เดือนนำไปปลูกรากมันจะไม่ใบเขาจะไม่พร้อมขนาดนี้เนาะโอกาสปลูกนี่มันจะบางครั้งถ้า ไม่ค่อยได้ฝนและมันโอกาสที่จะตายจะมีสูงถ้าเป็นโอกาสอย่างเงี้ยโอกาสรอด จะเยอะมาก ถ้าเราปลูกในช่วงเดือนประมาณตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยฤดูการปลูกจะมีอยู่ที่ประมาณถึงเดือนสิงหาเนี่ยที่ว่าเราฝาก ปลูกแบบที่ว่าเทวดาเลี้ยงอะนะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ว่า ปลูกเสร็จแล้วก็มีระบบน้ำก็ปลูกได้ตลอดเวลาเนาะ อันนี้ก็จัดไว้กองละ100ครับเนี่ย พี่ๆคนไหนอยากมาอยากจะได้มาก็โอเคเลยอย่างเงี้ย ก็นำมาเพาะการเพาะนี้มันก็มีอยู่หลายๆวิธีอันนี้เป็น ถ้าแกลบดำมันหายากเราก็ใช้ปุ๋ยหมักทำเนาะหรือดินก็ได้ดินที่ว่ามันไม่แน่นไม่ใช่ดินเหนียวนะ นี่ครับผมมีวัชพืชอะไรขึ้นมาบ้างนิดหน่อย <laughs> เนี่ยสวยครับผมพร้อมที่จะนำไปลงสวนได้เลยเนาะ กล้าพันธุ์ไผ่ซางหม่นนี้บางคนบอกว่าจะมีของปลอมไหมผมว่าตั้งแต่ผมทำมานี้ยังไม่เคยเห็นนะ ถ้าจากเมล็ดนี่ผมไม่กล้ารับประกันเท่าไหร่ ถ้าเป็นเง่ามันเป็นกิ่งตอนมันถ่ายให้ใครใครก็รู้จักหมดนะครับว่ากล้าซางหม่นแท้หรือว่าจริงหรือว่าปลอมอย่างเงี้ยเนาะแต่ส่วนมากกิ่งตอนนี้จะไม่ค่อยมีหรอกครับ บางคนบอกว่าโอ้ซางหม่นแท้เปล่าซางหม่นปลอมเปล่ามันอยู่ที่ อยู่ที่เราดูกิ่งเนาะเพราะไผ่ซางหม่นยังไงเขาก็จะมีสีเขียวชอุ่มอย่างเงี้ยครับใบมันก็พร้อมใบมันก็จะใหญ่โตอยู่แล้วล่ะอยู่ที่เรา จะชื่นชอบในการที่ว่าเราดูกิ่งเนาะ ถ้าเราดูกิ่งบางครั้งกิ่งเล็กกิ่งใหญ่สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะออกรากออกใบมาตั้งอยู่หลายๆอย่างเนาะคือไผ่ซางหม่นนี่เป็นไผ่ขนาดกลางขนาด3 นิ้วถึง5 นิ้วอย่างเงี้ยครับผมอยู่ที่พื้นที่และสภาวะอากาศด้วยนะ ถ้าที่ไหนที่ว่าเป็นที่บนเขาบนเนินมีแต่หินลูกรังอย่างเงี้ย ก็ไม่เหมาะในการปลูกกล้าพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะมันจะเหมาะกับการที่ว่าปลูกไผ่ลวกไผ่สร้างไผ่อะไรมากกว่าเนาะ เพราะไผ่ซางหม่นนี่เหมาะกับการที่ว่าเป็นดินเนาะดินร่วนดินเหนียวดินทรายดินกรวดทรายที่เป็ดอะไรปลูกได้หมดเลยครับผม อยู่ที่ว่าถ้าเราเอานำขึ้นไปปลูกต้นเขาจะใหญ่เขาจะชอบน้ำเยอะพอสมควรแต่ว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะ ถ้าที่ว่าเป็นบนภูเขาอย่างเงี้ย เราก็ปลูกไผ่ลวกไผ่สร้างไผ่ก็ได้เพราะว่าผมส่งเสริมอยู่ประมาณ6 สายพันธุ์นะครับทุกวันนี้ที่ว่าส่งเสริมอยู่เนี่ยก็ จะมีไผ่ซางหม่นเนาะ ไผ่ขนาดกลางนะครับผมแล้วก็ไผ่ขนาดใหญ่ก็จะเป็นพวกไผ่ตรงเนาะ ไผ่ขนาดเล็กผมก็ส่งเสริมในการปลูกไผ่ลวกเนี้ย เพราะไผ่ทั้งหมดนี้มันมีทั้งหมดอยู่7 8 708 7 ประมาณ800กว่าชนิดอย่างนี้ครับผม อยู่ที่ว่าเราจะนำมาไปใช้งานประมาณไหนพวกนี้จะเป็นพวกไม้ใช้ลำเนาะไม้ใช้ลำนั่นก็จะแนะนำพวกไม้ขนาดกลางไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนอีกงานจักสานอีกอย่างเงี้ยเนาะอยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะเอาส่วนเนี้ยนะ ดูแล้วที่เขาเพาะมานานแล้วถ้าเกิน ใครเลี้ยงเกิน4 เดือนต่อกิ่งมาเขาก็จะมีกิ่งแขนงอันเนี้ยนี่หน่อใหม่ขึ้นมานะ แล้วก็พร้อมที่จะปลูกเอาไปได้เลยนะการที่ว่าเราทำโรงเพาะชำไว้ก็ประมาณนี้ครับผม พี่ๆคนไหนที่ว่าจะดูสวนกิ่งไผ่ไหนพร้อมหรือยังให้ดูใบดูอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอ้ออกเยอะแยะมากมายเต็มสวนเลยครับอันนี้ก็แป๊บหนึ่งเดียวก็พี่เขาเอาไปปลูกกันหมดละ เนี่ยนะครับผมเนี่ย ถ้าเลี้ยงนานๆกิ่งเขาหน่อเขาก็จะออกเงี้ยนะครับผม โอเคนะครับพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบใน ทำกล้าไผ่ซางหม่นไม้ไผ่ซางหม่นผมทำตั้งอยู่หลายสายพันธุ์นะ พี่คนไหนชื่นชอบก็ติดต่อมาได้เบอร์ผมก็เบอร์โทรเนาะ0899502128 นะครับสวัสดีครับ